ขณะที่ผู้ชายกำลังแจกใบปลิวเขาก็บังเอิญพบว่าแค่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยโซลไม่ว่าจะหน้าตาแย่แค่ไหนก็สามารถมีแฟนสวยได้ ดังนั้นเขาที่รู้สึกอิจฉา ก็ตัดสินใจขโมยบัตรนักศึกษาของคนอื่นมา เขาจึงฉีกภาพใบเดิมออกแล้วติดภาพของตัวเองลงไป รอให้กาวแห้ง จากนั้นใช้เตารีดรีดภาพให้แนบสนิท เท่านี้เอง เขาก็กลายเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดัง ตั้งแต่ที่มีบัตรนักศึกษานี้ ชายหนุ่มก็ได้รับสิ่งที่ปรารถนาจริง ฮ่าฮ่าเขานัดสาวสวยออกมาเล่นสนุกทุกวัน วันนี้เขาบังเอิญพบว่ามีคนเสนอค่าจ้างสูงเพื่อจ้างครูสอนพิเศษ ดังนั้นแผนการใหม่จึงถือกำเนิดขึ้น แม้ว่าเขาจะมีการศึกษาระดับประถมเท่านั้น แต่เขาก็ยืนหยัดสู้ เข้าสมัครเป็นครูสอนพิเศษที่บ้านนายทหาร พอเจอกันนายทหารก็จ่ายค่าติวให้เขาหลายแสน นายทหารยังบอกว่าถ้าเขาสามารถช่วยลูกของเขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ ถึงตอนนั้นจะให้รถของเล่นกับเขาคันหนึ่ง แต่จินจีต้าเป็นเพียงนักต้มตุ๋นไม่มีการศึกษา ของจริงมาจากไหนกัน ในวันเรียนนักเรียนยังมาไม่ถึง เขาก็งัดตู้เซฟที่บ้านนายพล เอาเงินข้างในออกมาทั้งหมด แต่พยานเหตุนี้ถูกพบนางสาวบ้านนายพล เพื่อปิดปากไม่ให้ใครรู้ จินจีเต้าหยิบที่ทิ้งขี้บุหรี่บนโต๊ะขึ้นมา ตีแม่บ้านจนเสียชีวิตในไม่กี่ที อาศัยเงินที่ขโมยจากบ้านนายพล เขาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ทุกวันพาเด็กหญิงต่างกันเข้าโรงแรมระดับหรูเพื่อใช้จ่าย แต่วันนี้เขาและเด็กหญิงเพิ่งออกจากโรงแรม แล้วเจอเข้ากับนายพลที่เชิญไกด์เข้าสอน ถึงแม้จินจีเต้าสวมแว่นกันแดด แต่นายพลก็ยังจำเขาได้ และเมื่อจินจีเต้าเห็นดังนั้น เขาก็ทิ้งเด็กไว้แล้วหันหน้าหนีไป แม้จะนายพลจะชักปืนสั้นออกมายิงตามหลังเขาไปหลายครั้ง แต่เนื่องจากสายตาของท่านเสื่อม เขายิงไม่โดนเลยแม้แต่นัดเดียว มองดูจินจีเตาหลบหนีจากตรงหน้าตัวเองไป ขณะนี้นายพลแค่อยากโทรหาคน ส่วนจินจีเตาก็กลายเป็นผู้ต้องหาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เพื่อหลบหนีการจับกุม เขาหนีไปในป่าลึก เพิ่งมาถึงที่นี้เขาก็เจอคนใจดีคนหนึ่ง ฮาเจิงแทรับเขามาอยู่ด้วย เจิงแทไม่เพียงให้อาหารและที่พักแก่เขา แต่ยังสอนให้เขาทำบะหมี่โซบะด้วย ผู้ชายสองคนก็อยู่ด้วยกันทุกวัน คอยช่วยกันศึกษาการทำบะหมี่ จนเวลาผ่านไปครึ่งปีพวกเขาถึงออกไปซื้อของ ทว่าขณะที่กำลังกินข้าว จินจี้เตาหลุดได้ยินโดยบังเอิญ ร้านบะหมี่นี้กำลังหาลูกเขยเข้าบ้าน พอเห็นความสวยของลูกสาวเจ้าของร้านบะหมี่ เขาก็รู้สึกใจสั่นทันที ดังนั้นเพื่อจะได้ทำตามความทะเยอทะยานของเขา บนรถไฟขากลับ เขาจึงเสนอแนะให้เจิงไถไปเปิดร้านบะหมี่ในเมือง แต่กลับถูกปฏิเสธทันที เจิงไถบอกว่าเขาจะไม่ออกจากภูเขาก่อนที่จะค้นคว้าการทำหมี่บักหวีไก่ภูเขาแท้ได้ เขาจะไม่ออกจากภูเขา หลังจากลงรถไฟแล้วตอนที่กำลังซื้อแป้ง เจิงไถบังเอิญเห็นประกาศจับของจินจี้เตา แม้จะตกใจมากแต่เขาก็ไม่เผยเรื่องนี้ แต่กลับทำเหมือนเดิม ปฏิบัติต่อจินจี้เตาเหมือนกับน้องชายแท้ๆ แต่ตอนนี้จินจือต้าไม่พอใจที่เจิ้งไทไม่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว วันนี้เขาตั้งใจหาเหตุผลว่าบนหน้าผามีวัตถุดิบพิเศษ หลอกเจิ้งไทไปที่หน้าผา รอจนเจิ้งไทลงไปเก็บ เขาเอามีดออกจากเสื้อ ใช้มีดฟันเชือกนิรภัยของเจิ้งไทขาด เมื่อเจิ้งไทตกผา จินจือต้าก็กลับไปที่กระท่อมทันที แล้วเขาก็ยึดสูตรลับทำก๋วยเตี๋ยวของเจิ้งไทมาเป็นของตนเอง แถมเขายังไปที่สถานีตำรวจ ใช้รูปของตนเองปลอมตัวทำบัตรประชาชนของเจิ้งไทใหม่ ต่อมาเขาก็ใช้ฝีมือที่เจิ้งไทเคยสอนให้ เร็วๆนี้ก็ใช้ชื่อของเจิ้งไทกลายเป็นลูกเขยของร้านก๋วยเตี๋ยว เมื่อเขาเข้ามารับหน้าที่ดูแลร้านก๋วยเตี๋ยว เขาก็ใช้สูตรลับดั้งเดิมของครอบครัวเจิ้งไท ในช่วงเวลาไม่กี่ปีทำให้ธุรกิจของร้านก๋วยเตี๋ยวเติบโตขึ้นเรื่อยๆและมันยังเป็นข่าวอีกด้วยแต่ในตอนนั้นจินจิดาโอไม่รู้เลยจริงๆแล้วเจิ้งไทตอนที่ตกลงไปตอนนั้นไม่ได้ตายแต่กลับถูกผู้หญิงคนหนึ่งช่วยไว้แต่น่าเสียดายที่ถึงแม้ชีวิตจะรอดแต่เขากลับสูญเสียความทรงจำทั้งหมดและกลายเป็นคนบ้าบอแต่ผู้หญิงไม่ได้รังเกียจเขาทั้งสองคนอยู่ร่วมกันนานเข้าและไม่นานก็มีลูกชายคนหนึ่งแม้ชีวิตจะยากลำบากแต่พวกเขายังมีความสุขอยู่พอสมควรแต่ไม่มีใครคาดคิดข่าวชิ้นหนึ่งจะนำภัยมาให้ครอบครัวเขาต้องแตกสลายวันนั้นเจิ้งไทบังเอิญเห็นรูปจินจิดาโอบนหนังสือพิมพ์เขาก็เริ่มตื่นเต้นขึ้นทันทีปากก็พลันเรียกชื่อดินจิดาโออยู่ซ้ำๆและภรรยาเห็นเช่นนั้นก็คิดว่าสามีรู้จักคนในหนังสือพิมพ์วันต่อมาเธอจึงไปพบจินจิดาโอที่ใช้ชื่อปลอมว่าเจิ้งไทเธอต้องการสอบถามเรื่องที่มาของสามีแต่ไม่ทันคิดว่าแค่วันก่อนเธอเพิ่งบอกว่าเจิ้งไทยังมีชีวิตอยู่วันรุ่งขึ้นกิมกิโดได้ใส่ยาลงไปในน้ำที่บ้านของพวกเขาพลางฉวยโอกาสที่พวกเขาหมดสติไปกิมกิโดจุดไฟเผาบ้านของเจิ้งไท แต่เมื่อไฟเริ่มลุกไหม้เจิ้งไทตื่นขึ้นมาอย่างกระทันหันเขาใช้แรงทั้งหมดที่มีกู้ลูกชายมาได้แต่เมื่อเขากลับไปช่วยภรรยาเขาก็ไม่ออกมาอีกเลยแม้กิมกิโดฆ่าเจิ้งไทจนสำเร็จในครั้งนี้แต่ยี่หมิงกลับหนีออกมาได้อย่างโชคดีหลังจากนั้นก็ถูกส่งไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนื่องจากไม่มีใครพบศพของยี่หมิงกิมกิโดกังวลว่ายี่หมิงจะมาแก้แค้นดังนั้นเขาจึงค้นหายี่หมิงจากทุกสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าต้องการที่จะกำจัดให้สิ้นซากชายหนุ่มค้นพบอย่างไม่ได้ตั้งใจว่าพ่อครัวชื่อดังคนนี้กลับเป็นฆาตกรที่ฆ่าพ่อแม่ของเขาเมื่อ10 ปีก่อนภาพในวันที่พ่อแม่ถูกฆ่าก็ผุดขึ้นมาในหัวใจของเขาทันทีอย่างไรก็ตามในขณะที่ยี่หมิงรู้สึกเหมือนกำลังจะขาดใจคิมกิโดที่ไม่รู้อะไรเลยแต่หันกลับไปยื่นมีดให้เขาเอาไปสิ ช่วยฉันหั่นหัวหอมหน่อยหลังจากรับมีดทำครัวไปอูหมิงมองศัตรูตรงหน้าเขาด้วยโกรธจัดแต่ทันทีที่เขายกมีดขึ้นต้องการจะฆ่าคิมกิโดเพื่อแก้แค้นให้พ่อแม่นักข่าวหลายคนก็พุ่งเข้ามาขัดขวางแผนของเขาและเหตุผลที่คิมกิโดไปทำอาหารให้เด็กๆที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหนึ่งคือเพื่อใช้สื่อสร้างหน้ากากผู้ใจบุญที่หลอกลวงเหตุผลที่สองคือต้องการหาตัวอูหมิงที่หายไปเมื่อการสัมภาษณ์สิ้นสุดลงคิมกิโดก็เดินไปที่ห้องทำงานของผู้อำนวยการแต่ทันที่เขากำลังจะได้เห็นรูปถ่ายของอูหมิงตอนเด็กอูหมิงเห็นดังนั้นจึงทำถ้วยบนโต๊ะตกอย่างจงใจเพื่อดึงดูดความสนใจจากคิมกิโดต่อมาคิมกิโดต้องไปจัดการเรื่องอื่นเขาจึงมอบหมายให้ผู้อำนวยการจัดการเรื่องการหาอูหมิงต่อและอูหมิงเพื่อล้างแค้นเขาตามจินจี้เต้าไปตลอดทางจนกลับถึงบ้านแต่ขณะที่เขากำลังเตรียมลงมือกลับโดนพี่ชายที่ดีแทฮอกันไว้ถ้าไม่ใช่เพราะแทฮอออกตัวทันเวลาอูหมิงก็คงจะเหมือนกับคนนี้ถูกบอดี้การ์ดของจินจี้เต้าตีอย่างไร้ความเมตตาแต่ทว่าพอวันรุ่งขึ้นกลับไปถึงสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอูหมิงก็โดนผู้อำนวยการตีหนึ่งทีเนื่องจากไม่ได้กลับมาทั้งคืนผู้อำนวยการใหม่คนนี้เป็นผู้ชายลามกเขาชอบใช้ตำแหน่งของตัวเองรังแกเด็กที่เติบโตที่นี่หลังจากถูกตีอูหมิงที่ข่มโทสะไว้ก็ระเบิดออกท้ายสุดเขายกมือเตรียมจัดการคนร้ายฆ่าคนนี้แต่ก็ถูกแทฮอกันไว้ได้อีกครั้งแต่ขณะที่แทฮอพยายามหยุดอูหมิงผู้อำนวยการก็เห็นรอยโดนลวกที่มืออูหมิงเข้าตอนนี้ทำให้เขาสงสัยว่าอูหมิงอาจจะเป็นเด็กที่จินจี้เต้าตามหาอยู่ดังนั้นผู้อำนวยการก็ตรวจสอบแฟ้มของอูหมิงทันทีผลปรากฏว่ารายงานการตรวจสุขภาพของไม่มีชื่อในวัยเด็กมีรอยไหม้และวันที่เข้ามายังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าก็สอดคล้องกับที่จินจิโดพูดเพื่อยืนยันความคาดเดาของตนเองผู้อำนวยการหันกลับไปหาไม่มีชื่อทันที แล้วถามว่าไม่มีชื่อจริงๆแล้วใช่ชื่อชเวชุนซิกหรือเปล่าแม้ว่าไม่มีชื่อจะดูนิ่งสงบหลังได้ยินชื่อของตัวเองแต่ผู้อำนวยการที่เจ้าเล่ห์คนนี้ก็ยังสังเกตเห็นสัญญาณบางอย่างจากความเปลี่ยนแปลงทางสีหน้าของเขาดังนั้นเพื่อให้ได้ผลประโยชน์เขาจึงโทรหาและรายงานข่าวนี้ให้กับจินจิโดทันทีวันถัดมาผู้อำนวยการก็ถือเทปบันทึกวิดีโอของไม่มีชื่อในวัยเด็กไปหาจินโดโดยอาศัยเทปบันทึกนี้เขาจึงรีดไถเงินจากจินจิโดเป็นจำนวนมากอีกครั้งแต่เมื่อเขาเปิดวิดีโอใบหน้าของผู้อำนวยการก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวทันทีเพราะสิ่งที่กำลังฉายไม่ใช่เทปบันทึกของไม่มีชื่อแต่กลับเป็นหนังรักที่เขาซ่อนไว้หลายปีสุดท้ายผู้อำนวยการต้องรับกรรมเพราะหลอกล่อจินจิโดถูกลูกน้องของจินชิงเตาฆ่าตีที่แท้ก็เช้าวันนี้เองก่อนที่ผู้อำนวยการจะออกจากบ้านอูหมิงแอบไปที่ห้องทำงานของเขาเพื่อเอารูปถ่ายออกมาและเพื่อนสนิทของเขาอย่างลู่จิ้งก็อาศัยตอนทำความสะอาดเพื่อเปลี่ยนเทปวิดีโอให้เขาและลู่จิ้งเพื่อไม่ให้เปิดเผยตัวตนอูหมิงเขาก็เลยทำลายเทปวิดีโอทันทีและในขณะที่ลู่จิ้งหยิบเทปวิดีโอเธอยังพบหลักฐานการทุจริตของผู้อำนวยการเธอเอาหลักฐานให้ครูเพื่อให้ครูรายงาน แต่หลักฐานถูกขัดขวางระหว่างอัปโหลด และผู้อำนวยการก็รู้เรื่องนี้จากโทรศัพท์ของเพื่อนร่วมงานดังนั้นเพื่อแก้แค้นผู้อำนวยการฉวยโอกาสตอนที่อูหมิงและคนอื่นๆอย่างไทเฮอร์ไม่ได้อยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเขาปรากฏตัวอย่างกระทันหันจากด้านหลังและปิดปากลู่จิ้งเขาลากลู่จิ้งเข้าไปในห้องทำงานของเขาจากนั้นก็ทุบตีลู่จิ้งทั้งหมัดและเท้าแต่อย่างไรก็ตามหมัดก็ไม่สามารถทำให้เขาปลดปล่อยความโกรธทั้งหมดได้เขาตรึงร่งจิ้งลงกับพื้นทันทีต้องการที่จะบังคับเธอที่นี่ในขณะที่ผู้อำนวยการเกือบจะสำเร็จในที่สุดร่งจิ้งก็สัมผัสถ้วยรางวัลบนโต๊ะในขณะเดียวกัน3คนของหม่อมไม่มีชื่อก็พอดีกลับมาที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแต่ทันทีที่พวกเขาเข้ามาในประตูก็ได้ยินเสียงกรีดร้องเมื่อไม่กี่คนของหม่อมไม่มีชื่อมาถึงสถานที่ผู้อำนวยการได้เสียชีวิตในความผิดหวังแล้วหม่อมไม่มีชื่อเห็นสถานการณ์จึงอุ้มร่งจิ้งกลับห้องทันทีหลังจากปลอบใจร่งจิ้งเรียบร้อยแล้วหม่อมไม่มีชื่อก็หันกลับไปที่สำนักงานผู้อำนวยการเขาต้องการหาถ้วยรางวัลที่ร่งจิ้งใช้ป้องกันตัวเพื่อรับผิดแทนร่งจิ้งแต่เขาหาอยู่ครู่หนึ่งก็พบว่าถ้วยรางวัลหายไปแล้วในช่วงเวลาแห่งความสับสนหม่อมไม่มีชื่อนึกถึงไทเหอทันทีมาที่หน้าต่างแล้วมองไปไทเหอกำลังถือถ้วยรางวัลเดินออกไปจริง ฮ่าฮ่าหม่อมไม่มีชื่อเห็นดังนั้นก็รีบตามออกมาเขารู้ดีว่าความคิดของไทเหอตอนนี้ต้องเหมือนกับเขาแน่นอนพวกเขาทุกคนต้องการแบกรับเรื่องนี้แทนอยู่จริงแต่ไร้ชื่อล่วงรู้ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของไทเหอคือต้องการเป็นตำรวจหากไทเหอไปยอมรับผิดแทนอยู่จริงเขาจะเสียใจไปตลอดชีวิตไม่ว่าไร้ชื่อจะเตือนอย่างไรไทเหอยังคงไม่สนใจดังนั้นเพื่อตัดสินใจว่าใครจะรับผิดแทนอยู่จริงพี่น้องสองคนที่ดีที่สุดถึงกับสู้กันเพื่อหาผู้แพ้และชนะแต่สุดท้ายไทเหอก็เหนือกว่าเล็กน้อยเมื่อตอนที่เขาล้มไร้ชื่อได้เขาก็นำถ้วยรางวัลมายังสถานีตำรวจในที่สุดไทเหอก็ยอมรับผิดด้วยตัวเองแถมยังอายุไม่ถึง18 ปีเขาจึงถูกตัดสินจำคุกเพียง3 ปีและสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าถูกปิดลงหลังจากผู้อำนวยการเสียชีวิตเพื่อไม่ให้จินจิโดเจอตัวเองไร้ชื่อก็เผาข้อมูลทั้งหมดของเขาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนื่องจากการปิดของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไร้ชื่อและเพื่อนอีก2คนตกลงกันนอกคุกรอจนกระทั่งอีก3 ปีข้างหน้าวันนั้นที่ไทเหอออกจากคุกพวกเขาจะกลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากกล่าวลาสองเพื่อนที่ดีที่สุดอูหมิงก็มาถึงสถานที่เก็บอัฐิของพ่อแม่เขาอ้างว่าเป็นนักศึกษาฝึกงานหลอกลุงยามให้เปิดประตูใหญ่ให้เขาแต่เมื่อเขาเห็นกล่องอัฐิของแม่ชเวยูกึนเขากลับร้องไห้ออกมาไม่อาจควบคุมได้ภาพนี้บังเอิญถูกลุงยามสังเกตเห็นความผิดปกติลุงยามวิ่งออกไปแล้วล็อกประตูทันทีพออูหมิงคิดได้ก็สายเสียแล้ว หลังจากที่ลุงยามล็อกอูหมิงไว้ด้านใน เขาก็โทรหาลูกน้องของคิมกีโดทันที ใช่นักสืบหรือเปล่า ผมคือคนจากสถานที่เก็บศพใกล้ๆบริเวณพรมแดนพงพยะที่คุณบอกครั้งก่อน ว่ากำลังตามหานักเลงที่ชื่อชเวยูกึน
그 흉악범
ผมเหมือนจะจับเขาได้แล้ว ที่แท้ลูกน้องของคิมกีโดอันซูจางก่อนหน้านี้อ้างตัวเป็นนักสืบเขาให้คุณลุงคอยโทรหาเขาทันทีถ้ามีใครไปเยี่ยมแม่ของอูหมิง เขาให้โทรศัพท์หาเขา ดังนั้นคุณลุงยังคิดว่าการกระทำของเขาตอนนี้ เป็นการทำคุณประโยชน์ให้ประเทศ แล้วเมื่อถึงค่ำอันซื่อจางก็นำลูกสมุนบางคนมาที่นี่ อูหมิงได้ยินเสียงนอกประตู เขาจึงรีบเก็บกล่องอัฐิของพ่อแม่ใส่ในกระเป๋า จากนั้นเขาทำลายหลอดไฟทั้งหมดข้างใน รอจนลูกสมุนของอันซื่อจางเข้ามา ข้างในมืดสนิท มองไม่เห็นอะไรเลย และอูหมิงใช้ข้อได้เปรียบนี้โจมตีลูกสมุนเหล่านี้ทีละคน จากนั้นเขาก็รีบหลบหนีไปจากที่นี่ จากค่ำคืนจนถึงกลางวัน อูหมิงวิ่งตลอดทาง ในที่สุดเขาก็วิ่งกลับไปยังที่ที่เขาเคยอยู่กับพ่อแม่เมื่อยังเด็ก หวนคิดถึงวันเวลาอันสุขสันต์ที่เคยอยู่กับพ่อแม่ เขาคลอบเทน้ำตาแห่งความเจ็บปวดอีกครั้ง อูหมิงมองลงมาจากยอดเขาเห็นนักฆ่าที่ตามมาอย่างไม่หยุดยั้ง เขารู้ว่าการหลบหนีนั้นไม่ได้ผลแน่นอน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเข้าไปในศัตรูเพื่อทำการตอบโต้เอง เพื่อให้พ่อแม่ได้พักผ่อนอย่างสงบ ไร้ชื่อนำเถ้ากระดูกของพ่อแม่โรยบนดินแดนที่พวกเขาเคยอาศัยอยู่ ในขณะเดียวกันหัวหน้าอันชิตานะเชิงเขาก็หาตัวไร้ชื่อไม่เจอ เขากังวลว่าจะถูกจินจิตเต่าว่ากล่าว ดังนั้นเขาจึงโทรไปโกหกว่าตนได้ฆ่าไร้ชื่อไปแล้ว กระทั่งเพื่อให้จินจิเต่าเชื่อ หัวหน้าอันชิตายังหาศพที่เหมือนกับไร้ชื่อ ศพที่แขนมีรอยไหม้ ให้จินจิเต่าตรวจสอบ ในที่สุดเขาก็หลอกลวงจินจิเต่าได้สำเร็จ และไร้ชื่อก็ได้ประโยชน์จากความกลัวของหัวหน้าอันชิตะ ได้ช่วงเวลาหายใจหายคอ ชายหนุ่มค้นพบโดยบังเอิญ เจ้านายจะหยิบปากกาบนโต๊ะทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน เขาก็ตระหนักได้ทันที ปากกานี้อาจเป็นกุญแจเพื่อเปิดเซฟของเจ้านาย ดังนั้นเขาหันกลับมาและส่งข่าวนี้ บอกกับอัยการรูจิง วันต่อมา รูจิงก็มาพร้อมกับหมายค้นที่สำนักงานของจินจีเต่า แต่ค้นไปตั้งนานก็ยังหาเครื่องมือเปิดห้องลับไม่เจอ ขณะที่ทุกคนเตรียมตัวจะถอนกำลัง รูจิงก็กลับหยิบใบยืนยันการสิ้นสุดการค้นหา มาให้จินจีเต่าเซ็นชื่อ แล้วเมื่อจินจีเต่าหยิบปากกาที่พกติดตัวออกมาเซ็น รูจิงก็หาข้ออ้างทันที ยืมปากกาของเขามา หลังจากแกะลำปากกาออก เธอก็เจอรีโมทคอนโทรลขนาดจิ๋วอยู่ข้างใน กดสวิตช์ประตูห้องลับก็เปิดออกในทันที ขณะที่รู้จิ้งปลาบปลื้มใจ คิดว่าจะเจอหลักฐานการก่ออาชญากรรมของจินจีเต่าในทันที แต่เมื่อเข้าไปในห้องลับกลับพบว่าไม่มีอะไรเลย รู้จิ้งคิดว่าที่นี่จะพบเงินสกปรกจากการฟอกของจินจีเต่า เพื่อใช้เอาตัวเขามาลงโทษตามกฎหมาย ใครจะคิดว่าจินจีเต่าจะวางแผนลวงเธอด้วยท่าไม้ตาย ที่จริงแล้วเมื่อไม่กี่เดือนก่อน อูหมิงพยายามหาทางแก้แค้นจินจีเต่า เขาผ่านทางคุณชเวที่เป็นผู้ถือหุ้นของกงเล่อหยวน ได้รับการตอบรับให้เป็นหัวหน้าพ่อครัวในร้านก๋วยเตี๋ยวของจินจีเต่า และพี่น้องที่ดีของเขาไทเฮอร์เพื่อปกป้องเขา ด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนในคุก ก็ได้กลายเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของจินจีเต่า แต่เมื่อไม่กี่วันก่อน อูหมิงต้องการสืบสวนความลับของจินจีเต่า ขณะที่เขาแอบเข้าไปในสำนักงาน โดยบังเอิญไปเปิดสัญญาณเตือนภัยในนั้น ส่งผลให้ประตูสำนักงานถูกล็อกตาย ถ้าไม่ใช่เพราะไทเฮอร์ใช้แรงชนประตูจากข้างนอก อูหมิงก็อาจจะถูกจับได้ แม้สุดท้ายแล้วจะรอดพ้นจากอันตรายอย่างหวุดหวิด แต่การกระทำนั้นทำให้จินจีเตาตื่นตัว ดังนั้นจินจีเตาจึงใช้โอกาสในงานศพพ่อตา เขาได้นำเงินที่ซ่อนอยู่ในห้องลับแปลงเป็นของเซ่นไหว้แล้วโอนย้ายออกไปทั้งหมด ดังนั้นจินจีเตาจึงรอดพ้นจากอุปสรรคนี้ไปได้ และเมื่อคืนที่แล้วอูหมิงได้รู้ว่ารูจิ้งจะค้นหาจินกีดาว เขาจึงบอกเรื่องนี้ให้จินกีดาวรู้ เพื่อหวังว่าจะได้ความไว้วางใจจากจินกีดาว แม้ว่าอูหมิงจะเตือนก่อน จินกีดาวก็ได้ย้ายทรัพย์สินไปแล้ว ซึ่งไม่มีความหมายที่แท้จริงอะไร แต่การกระทำนี้ทำให้จินกีดาวลดความระแวงใจ ดังนั้นจินชิงดาวถึงได้เพราะการไว้อาลัยบิดาของภรรยา ไม่สามารถเข้าร่วมการถ่ายทำรายการได้ เขาจึงจัดให้อูหมิงไปเข้าร่วมรายการอาหารของสถานีโทรทัศน์แทนเขา แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงคือ ทันทีที่อูหมิงไปกลับดังขึ้นในทันที ความโด่งดังกลบเกลื่อนจินกีด้าวไปเสีย แถมยังมีแฟนคลับของเขาเองด้วย เนื่องจากการแสดงที่ยอดเยี่ยมครั้งแรก อูหมิงก็ได้รับเชิญไปครั้งที่สองเพื่อเข้าร่วมการถ่ายทำรายการรวมกับจินกีด้าว เขาไปแสดงในฐานะศิษย์ของจินกีด้าว แต่เขาใช้โอกาสนี้แสดงฝีมือของตนเอง เขาท้าออกสื่อทางโทรทัศน์ต่อหน้าผู้ชม ทำบะหมี่ชิ้นหนึ่ง เพื่อท้าทายต่อจินชิงเต้า กติกาคือผู้ที่ยืดบะหมี่ได้ยาวที่สุดจะเป็นผู้ชนะ แต่ภาพจินจิเต้าที่ยืดบะหมี่จนขาด3ครั้ง หลังจากออกอากาศทางโทรทัศน์ชาวเน็ตก็วิจารณ์ว่าผู้เชี่ยวชาญในบะหมี่ขาดได้รับการวิจารณ์ แต่การดังของหมิงที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งทำให้ธุรกิจของกงเล่อหยวนดีขึ้นเรื่อยๆ ยอดขายรายวันเพิ่มขึ้นเป็น 4-5 เท่าของก่อนหน้านี้ แต่ยิ่งธุรกิจกงเล่อหยวนดีเท่าไหร่ จินจิเต้ากลับยิ่งกังวล เพราะเขาอยากรอให้ธุรกิจกงเล่อหยวนแย่ลง เพื่อถือโอกาสซื้อหุ้นของกงเล่อหยวนคืนทั้งหมด ควบคุมกงเล่อหยวนคนเดียว เพื่อใช้กงเล่อหยวนในการฟอกเงิน ดังนั้นเขาจึงพยายามหาข้ออ้างเพื่อไล่หมิงออกไป จินจิเต้าจึงลงทุนเปิดร้านบะหมี่ตรงข้ามกงเล่อหยวน เปิดร้านบะหมี่ใหม่ แล้วเสนอส่วนแบ่งกำไร 50-50 เป็นการล่อ จ้างหมิงเข้ามาจัดการเต็มที่ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ หลังจากที่อูหมิงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งใหม่ ร้านก๋วยเตี๋ยวของเขาเต็มทุกวัน และยังนำบะหมี่ signature ของกงเล่อหยวน มาขายด้วยราคาครึ่งหนึ่ง ซึ่งการกระทำนี้ทำให้ผู้ถือหุ้นของกงเล่อหยวนไม่พอใจทันที พวกเขาคิดว่าเป็นคินจิโดที่บอกสูตรบะหมี่ signature ให้กับอูหมิง ดังนั้นอูหมิงจึงใช้วิธีนี้ในท้ายที่สุด ในการทำลายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ถือหุ้นและคินจิโด และในขณะเดียวกันรุจิ้งทราบจากปากของสสชเวอัพซันว่าคินจิโดคือข้อมูลนักโทษหนีคดีเมื่อ 20 ปีก่อน เพราะทุกวันนี้สสชเวคือนายพลคนที่ถูกคินจิโดขโมยเงินเมื่อ 20 ปีก่อน ดังนั้นตัวตนที่แท้จริงของคินจิโดจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า ผู้ชายตอนที่กำลังโอนย้ายเงินที่ถูกขโมย จู่ๆก็ได้กลิ่นเหม็นจากกล่องที่ใส่เงิน เขาเปิดกล่องที่มีกลิ่นเหม็นดู พบเงินสดหลายร้อยล้านวอนอยู่ข้างใน ปรากฏว่าทั้งหมดกลายเป็นแอปเปิลเน่า เดิมทีเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ ตอนที่คนงานชื่อต้าหยงจัดการในโกดัง เขาเผลอทำกล่องกระดาษหก แล้วเจอว่าในนั้นเต็มไปด้วยเงินสด ดังนั้นต้าหยงจึงใช้รถทำความสะอาดทันที ขนเงินสดออกไปหลายกล่อง หลังจากนั้นเขาก็นำเงินสกปรกนี้ ส่งให้กับอัยการชื่อหยูจิ้งทั้งหมด ขณะที่หยูจิ้งได้รับเงินสกปรกเหล่านี้แล้ว เธอเจอเช็คหนึ่งปึกในนั้นโดยบังเอิญ หลังจากตรวจสอบพบว่าข้อมูลในเช็คเหล่านี้ไม่เพียงแต่เกี่ยวกับคนของจินจีเต้าชื่อดงจิ๋วยังโยงไปถึงสสรัฐบาลชเวซองโด ซึ่งหมายความว่าสสชเวมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมของจินจีเต้าด้วย ดังนั้นพวกเธอต้องจับตัวดงจิ๋วให้ได้ก่อน เพื่อสืบสาวหาเบาะแส หาหลักฐานอาชญากรรมของจินจีเต้ากับคนอื่น ฮ่าฮ่าแต่ดงจิ๋วพบว่าเงินสกปรกหายไปเมื่อค่ำวานนี้ เขาจึงซ่อนตัวทันที ดังนั้นอยู่จิ้งจึงหาเงาของดงจิ๋วไม่เจอเลย ดังนั้นเธอจำเป็นต้องถือเช็คเหล่านี้ไปหา คิมกิโด ต้องการข่มขู่คิมกิโดเพื่อให้เปิดเผยจุดอ่อน ไม่คาดคิดว่าหลังจากพบกันคิมกิโดไม่ได้กังวลเลย กลับพูดต่อหน้ารูจิงและแทฮา เปิดเผยความลับที่น่าตกใจ คนนี้คือบุตรสาวของศาสตราจารย์ชัยยีหวนชื่อชัยรูจิง และคนนี้คือลูกของฆาตกรที่ฆ่าศาสตราจารย์ชัยยีหวน ลูกชายของพักมูต็อกชื่อพักแทฮา ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อน พ่อแม่ของรุจิงถูกพ่อของแทฮาฆ่า และแทฮารู้เรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงวิ่งไปติดคุกแทนรุจิง หลังจากที่รุจิงฆ่าผู้อำนวยการโดยไม่ได้ตั้งใจ เพื่อชดเชยให้กับรุจิง คิมกิโดคิดจะเปิดเผยความลับนี้ เพื่อทำลายทิศทางการสืบสวนของรุจิง แต่ไม่ได้คาดคิดว่ารุจิงไม่ตกหลุมพรางนี้เลย เธอยังคงทำเป็นไม่รู้จักกับแทฮา แค่พูดคุยกับจินจีดาเกี่ยวกับเรื่องเช็ค ส่วนจินจีดานั้นเพื่อปกป้องตัวเอง เขายอมที่จะบอกที่ซ่อนของตงจิวแต่เงื่อนไขคือต้องรับสินบนของเขา และต้องใช้เงิน 2,000 ล้านวอนนี้ให้หมดภายในวันเดียว เดิมคิดว่ารูจิ้งจะยืนกรานปฏิเสธข้อเสนอนี้ แต่กลับกลายเป็นว่าหลังจากชั่งน้ำหนักผลดีผลเสียแล้ว เธอผิดธรรมเนียมรับเงินก้อนนี้ และจินจีดาคิดว่าถ้าสามารถติดสินบนรูจิ้งได้ ก็จะสามารถดึงเธอเข้ามาร่วมด้วย แต่ใครจะรู้ว่าเมื่อรูจิ้งได้รับเงินนั้น เธอก็หันหลังและโอนเงินออกไปทันที และยังถ่ายภาพเก็บหลักฐานการติดสินบนของจินจีดา วันถัดมา รูจิ้งได้รับคำแนะนำจากจินจีดา พบอาคารร้างที่ตงจิ๋วซ่อนตัว แต่ด้วยจำนวนคนที่จำกัด รูจิ้งและคนอื่นๆ ไม่สามารถจับตงจิ๋วได้ และเมื่อตงจิ๋วหนีออกจากอาคารร้าง เขาก็เดินทางไปยังสวนกงเลิก แล้วก็ลุยเดี่ยว ใครคนหนึ่งโค่นลูกน้องของคิมจีโดทั้งหมดลง แม้แต่แทหอก็ต้านทานหมัดไม่กี่หมัดของเขาไม่ได้ และก็สลบไปอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าดงกูจะกล้าหาญมาก แต่คิมจีโดเมื่อเผชิญหน้ากับดงกูกลับแสดงออกว่าไม่กลัวเลย เพราะเขารู้ว่าจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของดงกูคือไม่กล้าฆ่าคน ดังนั้นไม่ว่าคิมจีโดจะถูกดงกูต่อยไม่หยุดแค่ไหน เขาก็ยังคงยิ้มเยาะเย้ยอยู่ตรงนั้น เมื่อแทฮอรู้สึกตัว ในสำนักงานก็ไม่มีเงาใดๆของดงกูและคิมจีโดแล้ว แต่หลังจากที่แทฮอโทรหาดงกู ดงกูก็สุดท้ายบอกที่อยู่ของคิมจีโดให้เขาทราบ ดังนั้นท้ายที่สุดแล้วแทฮอจึงช่วยคิมจีโดออกมาได้ แม้ว่าคิมจีโดจะปลอดภัย แต่เมื่อเขามาถึงธนาคาร กลับพบว่าดงกูใช้ลายนิ้วมือของเขา เพื่อถอนเอกสารลับที่เขาฝากไว้อยู่ที่ธนาคาร และดงกูก็หันมาเอาเอกสารนี้ไปให้รูจิ้ง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมรูจิ้งถึงพาไปแค่ไม่กี่คนเพื่อจับดงจิ๋ว เดิมที่รูจิ้งกับดงจิ๋วได้สัญญา ว่าถ้าดงจิ๋วช่วยเธอหาบันทึกลับนี้ เธอจะยกเว้นความผิดให้ดงจิ๋วและจะไม่ฟ้องร้องดงจิ๋วและดงจิ๋วเพื่อขอบคุณลูจิ้ง เขาจึงเผยความจริงเรื่องพ่อของแทโฮ เหตุผลที่แท้จริงของการฆ่าพ่อแม่ของลูจิ้ง โดยเดิมทีในสมัยนั้นพ่อของแทโฮได้ถูกคิมกิโดวางยา จึงทำให้สูญเสียสติและฆ่าคน แต่คิมชิงโดกลับหลอกลวงแทโฮมาตลอด โดยบอกว่ามันเป็นการจัดการของสสชเวชันยังทำให้แทโฮไม่รู้เรื่องที่แท้จริงมาตลอด และในบันทึกลับที่ดงจิ๋วหาเจอ มีหลักฐานการกระทำความผิดของข้าราชการหลายในเกาหลี หลักฐานเหล่านี้เป็นของคิมกิโด ใช้ในการควบคุมข้าราชการเหล่านั้น ดังนั้นคิมกิโดเพื่อจะกวาดล้าง เขาจึงส่งมือสังหารเพื่อจัดการลูจิ้ง แต่ภาพนี้กลับถูกแทเวพบเจอพอดี ดังนั้นตอนที่นักฆ่าจะทำร้ายรูกิง การปรากฏตัวของแทเวทันเวลาช่วยชีวิตเธอไว้ได้ แต่ระหว่างที่แทเวกำลังช่วยรูกิง จินจีดันกลับเจอเข้ากับกระเป๋าสตางค์ที่แทเวทำตกไว้ในสำนักงาน เขาตั้งใจจะใส่เงินเล็กน้อยในกระเป๋าสตางค์ของแทเว แต่ได้เห็นบังเอิญรูปถ่ายของแทเว วุมยองและรูกิง เป็นรูปที่พวกเขาถ่ายด้วยกันตอนเด็กๆ เมื่อ 30 ปีก่อนชายคนหนึ่งจากที่นี่ ขโมยเงิน100,000หนีไปอย่างลึกลับ 30 ปีต่อมา เขากลับมาพร้อมกับทองคำแท่งมูลค่าหลายร้อยล้านเพื่อล้างหนี้ ใน 30 ปีนี้ชายคนนั้นได้ฆ่าพี่น้องที่ดีที่สุด แย่งสูตรทำอาหารตระกูลของพี่น้องไป เปิดร้านบะหมี่ที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลี สร้างอาณาจักรบะหมี่กงเหลวนที่มีมูลค่าตลาดพันล้านสำเร็จ และตอนนี้เขากลับมาพร้อมกับทองคำแท่งหลายร้อยล้าน เพียงเพื่อจะให้สินบนแก่สมาชิกสภาคนนี้ ต้องการที่จะซื้อเก้าอี้จากเขามาเป็น ตอนแรกคิดว่าถ้ามีเงินเข้ามา ชีวิตการเมืองของเขาก็จะราบรื่น ใครจะรู้ว่าเมื่อเข้าร่วมการเลือกตั้ง เขากลับถูกอัยการจับในข้อหาอ้างที่ไม่มีมูลเหตุ และหลังจากอัยการจับกุมคิมกังกิดาอัยการไม่ได้สอบปากคำเขา พวกเขาเพียงแค่ปล่อยให้คิมกังกิดาอยู่ในห้องสอบสวน ต้องการข่มขู่ข้าราชการที่สนับสนุนคิมกังกิดา ต้องการใช้สถานะของคิมกังกิดา หลังจากการควบคุมตัวเป็นเวลา 6 ชั่วโมง สสซูชานเยไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เขาให้สสชเวโทรหาอัยการเอง แสดงว่าเขาจะละทิ้งการเสนอชื่อคิมกังกิดา ดังนั้นเมื่อคิมกังกิดาถูกปล่อยตัวออกมา ข่าวได้รายงานผลว่าการเลือกตั้งเขาพ่ายแพ้ แต่คิมกังกิดาไม่ยอมแพ้ที่จะถูกใช้เป็นหมาก ดังนั้นเขาจึงใช้หุ้นในกงเล่อหยวนเป็นเครื่องล่อ เชิญสสชเวไปยังบ้านของซูชานเย อย่างไรก็ตาม3คนเพิ่งเริ่มคุยกันไม่ได้ไม่นาน จินจี้เต้าหยิบที่เขี่ยบุหรี่บนโต๊ะ แล้วต่อหน้าซูซันเย่ ทุบตีสมาชิกรัฐสภาชเวที่สมรู้ร่วมคิดจนตาย เมื่อสมาชิกรัฐสภาชเวเสียชีวิต ตำแหน่งสมาชิกสภาจะมีช่องว่าง ซึ่งหมายความว่าจินจี้เต้าสามารถเข้าร่วมการเสนอชื่ออีกครั้ง ในขณะเดียวกันซูซันเย่ก็สามารถครอบครองกลุ่มบริษัทกงเล่อของจินจี้เต้าเองได้ ดังนั้นเขาจึงตกลงให้จินจี้เต้าโอกาสอีกครั้ง แต่ตอนนี้ชื่อเสียงของจินจิงเต้าลดลงอย่างมาก ดังนั้นเขาต้องออกมาเพิ่มอิทธิพลของตัวเอง ถึงจะได้รับการสนับสนุนจากประชาชน ในขณะนั้นผู้ไม่มีชื่อที่ต้องการเปิดเผยความผิดของจินจี้เต้า เมื่อได้ทราบข่าวนี้ เขาก็ไปหาพิธีกรหญิงที่มีชื่อเสียงของสถานีโทรทัศน์ทันที จากนั้นให้พิธีกรหญิงเชิญจินจี้เต้า ร่วมถ่ายทอดสดโต้ตอบกับแฟน ฮ่าฮ่าส่วนจินจี้เต้าเพื่อปรับปรุงภาพลักษณ์ของตน เขาตอบตกลงโดยไม่ลังเล ณ เวลานั้นเขายังไม่รู้ การถ่ายทอดสดนี้จะทำลายชีวิตของเขาอย่างสิ้นเชิง เพื่อให้แผนการแก้แค้นดำเนินไปอย่างราบรื่น วูหมิงหาเพื่อนมาหารือเรื่องกลยุทธ์ รู้จริงต้องการใช้เอกสารลับเป็นข้อเจรจากับสุชานเย่ เพื่อหลังจากการถ่ายทอดสดจะสามารถโค่นล้มกิมกิโดได้โดยสิ้นเชิง แต่แทฮอคิดว่าเมื่อรูจิงส่งมอบเอกสารลับ รูจิงจะมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกลอบสังหาร ดังนั้นแทฮอจึงซ่อนเอกสารลับไว้เงียบๆ ไม่กี่วันต่อมา เมื่อรายการถ่ายทอดสดของสถานีโทรทัศน์เข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ วูหมิงก็เปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับกิมกิโดต่อหน้าสื่อ พ่อของฉันใช้ชีวิตทั้งชีวิตทำบะหมี่โซบะสูตรพิเศษให้เสร็จ แต่กลับถูกเพื่อนที่ไว้ใจที่สุดขโมยไป และยังถูกฆ่าโดยเขาอีกด้วย คุณกำลังบอกว่าแฮจองแทฆ่าพ่อของคุณ
면장님의 부친을 살해하고
แล้วขโมยสูตรลับของพ่อคุณไปหรือเปล่า แม้แต่แม่ของฉันก็ถูกเขาฆ่า เขายังแอบอ้างชื่อพ่อของฉันด้วย
아버지 이름까지 훔쳤습니다.
ตอนนี้ชื่อที่เขาใช้คือนามของพ่อฉัน
제 아버지 이름입니다.
คิม ชิงโด นี่คือตัวตนที่แท้จริงของสัตว์ประหลาดนั้น ทันทีที่มีการเปิดโปงออกมา สถานที่เกิดเหตุก็แทบจะลุกเป็นไฟทันที คิมจีโดสร้างชื่อเสียงมาหลายสิบปี ก็พังทลายลงในพริบตา เขาพยายามหลบหนีอย่างสิ้นหวัง แต่เมื่อเดินไปถึงประตู รูจิงนำคนมาจับเขา อย่างไรก็ตามระหว่างทางที่คุมตัว คิมจีโดต่อต้านโดยฉับพลัน เขาจับคอคนขับหญิงขัดขวางการขับรถ ส่งผลให้รถเสียการควบคุมและเกิดอุบัติเหตุ จากนั้นเขาก็อาศัยช่วงที่ทุกคนหมดสติหลบหนีออกจากการคุมตัวของอัยการ ขณะเดียวกันในอีกด้านหนึ่ง ไทเหอพยายามไม่ให้อยู่จิ้งเสี่ยงภัย เขาเดินทางคนเดียวไปหาซูซานเย่ จากนั้นใช้เอกสารลับเป็นข้อแลกเปลี่ยน ขอให้ซูซานเย่ไม่ยุ่งยากอยู่จิ้งอีก แต่สิ่งที่ไทเหอไม่คาดคิดก็คือ เขาเพิ่งออกไปได้ไม่นาน ซูซานเย่ส่งคนไปจับตัวแฟนสาวของเขา โดไฮ เมื่อไทเหอเห็นวิดีโอข่มขู่จากซูซานเย่ เขาก็บ้ารีบวิ่งไปยังสถานที่ที่ถูกกำหนด ซูซานเย่เพิ่งติดต่อกับไทเหอเสร็จ เขาโทรหาจินจี้เต่าอีก เพราะโดไฮเป็นลูกสาวของจินจี้เต่า ดังนั้นเขาจึงส่งวิดีโอที่โดไฮถูกจับตัวไป ให้กับจินจี้เต่าด้วย ซูซานเย่อยากทดสอบจริงๆ ว่าใครจะมาถึงที่นี่ก่อนเพื่อช่วยโดไฮ แต่สุดท้ายไทเหอก็มาถึงที่นี่ก่อน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ไทเหอส่งเอกสารลับให้ซูซานเย่แล้ว แม้ว่าซูชานเย่จะทำตามสัญญาและปล่อยตัวโดแฮ แต่เขาไม่ปล่อยแทฮอ สุดท้ายแทฮอก็เสียชีวิตในโกดังนี้เพื่อช่วยโดแฮ ส่วนคิมคีโดต้องเสียใจจากการตายของแทฮอ เขาจึงได้ตระหนักเข้าใจ แม้จะรู้ว่าแทฮอมาหาเขา เพื่อช่วยมุมยองแก้แค้น แต่เมื่อนึกถึงแทฮอที่ยอมสละชีวิตเพื่อช่วยลูกสาวของตน เขาก็รู้สึกสะเทือนใจอย่างมาก คิมคีโดรู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง เขารู้ว่าหากยังคงหลบซ่อนเช่นนี้ต่อไป สักวันหนึ่งซูชานเย่จะต้องจับเขาได้ ตอนนั้นอาจจะทำให้ลูกสาวต้องเดือดร้อนด้วย ดังนั้นเพื่อยุติทั้งหมดนี้ คิมคีโดจึงไปพบกับซูชานเย่อีกครั้ง จากนั้นเขาจึงหยิบปืนออกมา และจัดการกับภัยร้ายนี้ที่นี่ คิมคีโดรู้ตัวว่าตนทำบาปอย่างหนัก หลังจากที่เขากลับไปที่กงลัวยวน จากนั้นต่อหน้ารายชื่อ เขาก็ฆ่าตัวตายต่อหน้าพ่อแม่ของรายชื่อ และแท่นศพของแทฮอ สุดท้ายแม้ว่าอูหมิงและอยู่จิ้งจะได้ล้างแค้นสำเร็จ แต่พวกเขากลับสูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไป